สวัสดีครับ ผมสุรชัยนักบัญชีเล่าธุรกิจ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของข้อมูลนะครับ หรือสารสนเทศที่ควรจะต้องมีอยู่ใน Local File นะครับ อันนี้เป็นการปฏิบัติงานจริงนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับ ที่ผมทำให้กับลูกค้าไปนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอเท้าความนะครับ อันนี้ทำเพื่อสรุปห้าขั้นตอนนะครับ เวลาที่ผมจะเข้าทำงานให้กับลูกค้าเนี่ยจะมีการ kick off meeting นะครับ เรียกทางด้านไม่ว่าเป็น President หรือ ซี อี โอ นะครับหรือ เอ็ม ดี นะครับ ของบริษัทย่อย เอ็ม เอ็น อี นะครับ นั้นๆนะครับ เข้ามานั่งฟังบีฟทั้งหมดนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีพูดแตะเรื่องของห้าขั้นตอน พูดถึงขอบเขตของการทำงานนะครับ ที่ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้นะครับ เพราะเวลาไปคุยกับท่านท่านทั้งหลายนะครับ ก็จะมีการคุยเป็นภาษาอังกฤษนั่นคือ step ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการลงทุนทางตรงทางอ้อมนะครับ ของบริษัทย่อยนะครับ เอ็ม เอ็น อี นะครับในประเทศไทยนะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรายการที่ถูก control นะครับ โดย headquarter นะครับ แล้วก็ต้อง list ไอตัว related party มาทั้งหมด criteria นะครับ step ที่สองคือ สองร้อย ล้านบาทนะครับ ผมไปไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าเคยบรรยายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แล้วก็มีการต้องมีการ disclosure นะครับ เปิดเผยใน disclosure form นะครับ ตามมาตรา เจ็ดสิบ นะครับ ดี ซี เอฟ นะครับ ส่วน step ที่สามเนี่ยก็ต้องมานั่งไล่ดูนะครับ inter company transaction ว่ามีอะไรบ้างระหว่าง เอช คิว นะครับ กับ subsidiary ไทยหรือ เอ็น เอ็น อี ไทยนะครับ แล้วก็ระหว่าง subsidiary ไทยด้วยกันเองนะครับ กับ related ไทยหรือ related เอ่อไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม ลาว หรือ Cambodia นะครับ อันนี้คือต้องมานั่งไล่ดูเอ่อ transaction ทั้งหมดนะครับตั้งแต่จริงๆนะกฎหมายออกมาตั้งแต่ปลายปีหก หกหนึ่งนะครับ บังคับใช้ หกสองก็คือแสดงว่าณตอนนี้เนี่ยจะต้องมีรายการ transfer pricing ฝังอยู่นะครับ ตั้งแต่ หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ คือมีความเสี่ยงละ สาม ปีนะครับ หกสี่ ปีนี้เป็นปีโควิดนะครับ ก็ไม่ไม่ทราบว่าจะทันไหมที่ปรับปรุงรายการหรือแก้ไขรายการ transfer pricing ได้นะครับ step ที่สี่ก็มานั่งเรื่องของการกำหนดนะครับ เรื่องของเอ่อ transfer pricing policy นะครับ under หรือว่า follow follow หรือ by นะครับ โอ อี ซี ดี นะ โอ อี ซี ดี นะครับ อันนี้ผมก็อธิบายให้กับท่านท่าน เอ็ม ดี นะครับ President นะครับ ฟังนะว่าเลือกยังไงครับบริษัทย่อยนะครับหรือ เอ็ม อี ในประเทศไทยเนี่ยต้องมาเลือกเอ่อหนึ่งหรือสองวิธีหรือสามวิธีแล้วแต่มากกว่านั้นนะครับ หรือว่าแค่วิธีเดียวนะครับจากห้าวิธีที่ออกโดยนะครับกำหนดโดย โอ อี ซี ดี นะครับ มีการ benchmarking กับกลุ่ม ที เอส ไอ ที เอส ไอ ซี นะครับในประเทศไทยด้วยนะครับว่า criteria ต่างๆ ที่สาระสำคัญเนี่ยนะครับในกลุ่มค่าเฉลี่ยนะบริษัท เอ็ม เอ็น อี เอ็ม เอ็น อี นะครับบริษัทย่อยในประเทศไทยเนี่ยมี criteria ค่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตรงกลางหรือสูงกว่า หรือว่าต่ำกว่าอย่างมีสาระสำคัญนะครับ ก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับในการคำนวณของ ซี ไอ ที นะครับเรื่องของ withholding tax ตามมาตรา เจ็ดสิบ ด้วยนะฮะ อันนี้พอได้ตรงนี้ปุ๊บก็มานั่งคำนวณนะครับ เรื่องของเขาเรียก interquartile range นะครับ หรือว่าค่าสถิติจากเอากลุ่มประชากรของข้อสองนะครับนี่ทำ benchmarking นะครับหรือ tested company เนี่ยมาทำตรงนี้นะครับนั้นในกลุ่มข้อสี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็จะไปอยู่บรรจุในเป็น transfer pricing document นะครับ ตรงนี้นะฮะซึ่ง เอ็ม เอ็น อี ประเทศไทยหรือบริษัทย่อยประเทศไทยเนี่ยจะเป็นคนทำนะครับ ข้อหนึ่ง C by C เนี่ยเป็นแม่ทำนะครับ headquarter เป็นคนทำต้องมีรายได้ทั้งโลกนะครับ ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านนะครับคือถึงจะทำตรงนี้ได้ แล้วก็บริษัทแม่เองในต่างประเทศเนี่ยก็ต้องทำ master file ครับ master file ก็ต้องทำขึ้นมานะ headquarter เป็นคนทำนะครับ ส่วน local file เนี่ยคือส่วนใหญ่ก็คือบริษัท เอ็ม เอ็น อี ในประเทศไทยเป็นคนทำนะ แล้วก็อันนี้ทำเพื่ออะไรนะครับทำเพื่อไปสำแดงให้กับ ที อาร์ ดี นะครับเวลาถูกตรวจสอบนะครับ อันนี้คือห้าขั้นตอนนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็บรรยายได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ก็เดี๋ยวภาษาอังกฤษเวอร์ชันภาษาอังกฤษบรรยายเนี่ยอาจจะทำขึ้นมาก็ได้นะครับในอนาคต แล้วก็ goal ของหน่วยงานบัญชีคือ ซี ยู ซี ไอ ที นะครับ submit ภงดห้าสิบนะครับ แล้วก็ ดี ซี เอฟ นะครับตามมาตรา เจ็ดสิบ ทวินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพลาดนะครับก็คือ penalty นะครับตาม article นะ article ที่ สามสิบห้า นะครับตรีนะครับ แล้วก็ถูกปรับ สองแสน แล้วก็มี surcharge นะครับ อันนี้คือสรุปเป็นภาษาอังกฤษให้ฟังเผื่อจะเอาไปให้กับเจ้านายนะครับที่เป็นชาวต่างชาติดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เป็นแผนงานที่ผมเคยบรรยายในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับว่า average ของบริษัทที่ผมทำนะครับ ที่กลุ่มที่เป็น medium size นะครับ ขนาดกลางๆนะครับตัวอย่างคือบริษัท เอ บี ซี เนี่ย medium size เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับประมาณ สี่สิบ วันบวกลบนะครับ medium size เนี่ยแต่อาจจะมีเขาเรียกว่ากลุ่มของประชากรเปรียบเทียบอาจจะเป็น a lot นะครับคือประมาณประมาณเป็นร้อยขึ้นไปนะครับหรือเกือบใกล้ๆหลายก็ใกล้ๆพันก็มีนะคือต้องมา clarify หรือก็มาเปรียบเทียบตรงนี้นะครับในกลุ่ม ที เอส ซี เนี่ยก็จะบวกลบแถวสี่สิบ วันนะครับประมาณ เก้า ขั้นตอนที่เคยบรรยายไปนะก็ไปหาดูในคลิปได้นะครับย้อนหลังไปนะครับ สาระสำคัญที่จะต้องเอาหรือขอข้อมูลจากบัญชีนะครับคือตรงนี้ฮะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นงานเอกสารหลักๆของบัญชีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ contract agreement นะครับหรือเรื่องของรายการที่เกี่ยวกับ transfer pricing transaction นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องขอดู headquarter master file นะครับด้วยนะฮะเพื่อจะเอาข้อมูลรายละเอียดมาใส่ใน local file ของประเทศไทยนะครับ อันนี้เป็นสรุปกฎหมายนะครับที่จะต้องถูกเปิดเผยนะครับใน disclosure form อันเนี้ยผมเคยให้คำปรึกษาไปนะครับ บางบริษัทเนี่ยตรงนี้นะครับถือหุ้นคือถือหุ้นแม่เองถือหุ้นบริษัทย่อยนะครับ ผ่านบริษัทย่อยในประเทศไทยทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถือมาถือหุ้นในย่อยขั้นที่หนึ่งนะครับ ส่วนแม่เองก็เขาเรียกว่า indirect indirect investment นะครับก็ย่อยแม่เองเนี่ย มีการถือหุ้นบริษัทย่อยนะครับที่เข้าข่ายนะครับตามกฎหมายเนี่ยตรงก็มีนะครับคือเรียกว่าทั้ง indirect และ direct เนี่ยเข้าข่ายถึงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือต้องทำนะครับ อันนี้เคยมีคนผิดพลาดนะครับการกรอก disclosure form ผิดพลาด แล้วบางทีเองแม่เองเนี่ยถือหุ้นบริษัทในเวียดนามนะครับใน Cambodia นะครับแล้วมีรายการกับประเทศไทยนะครับบริษัทย่อยประเทศไทยบริษัทย่อยประเทศไทยเนี่ยก็ควรต้องต้องยื่นรายการที่อยู่ใน Cambodia แล้วก็ในลาวด้วยนะครับ อันนี้คือผิดพลาดนะครับคือไม่ทำนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่ามีความผิดพลาดแล้วก็ยังไม่ทราบว่าการเปิดเผย disclosure form ผิดนะครับ มีค่าปรับเท่าไหร่นะครับนี่ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมาที่ชัดเจนนะครับ นั้นตรงนี้นะครับก็มีพูดเกี่ยวกับกฎหมาย disclosure form นะครับ มีกฎหมายที่บังคับให้บริษัทย่อยนะครับ ประเทศไทยนะครับ จะต้องยื่นอะไรบ้างนะครับ ตามมาตรา เจ็ดสิบ ทวิ ตามมาตรา เจ็ดสิบ ตรีก็บทลงโทษคือมาตรา สามสิบห้า นะครับคือ article ที่ สามสิบห้า นะครับ นี่ตัวอย่างนะครับที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะครับ ตัวอย่างเนี่ยเป็นตัวอย่างจริงที่ทำนะครับทำงานมาจริงๆว่าใน ข้อมูลใน Local File นะครับควรจะมีอะไรบ้าง อันนี้ตัวอย่างนี้มันมีบริษัทย่อยนะครับ มี content นะครับ มี liability นะครับ มีก็เรียกว่า intangible asset อยู่ด้วยนะครับ มันก็เลยมีข้อ หก ขึ้นมา โดยปกตินะข้อ หก จะไม่มีครับ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อ หก เนี่ยจะอยู่ที่บริษัทแม่นะครับบริษัทแม่เป็นคนชาร์จ ไม่ว่าจะเป็น patent หรือว่า royalty นะครับ หรือว่า ที เอ นะครับ technical assistant เนี่ยแม่จะเป็นคนชาร์จนั้นข้อ หก เนี่ยแม่จะเป็นคนทำนะครับโดยปกตินะครับ ลูกส่วนใหญ่จะมาจบที่ข้อ ห้า นะครับ นะครับข้อ ห้า นั่นคือถ้าดูในกลุ่มของ Local file เนี่ยนะครับ content ที่มีอยู่เนี่ยประมาณสัก ห้า เรื่องนะครับ ส่วนข้อเรื่องที่ หนึ่ง introduction นะครับคือ background หรือ purpose นะครับหรือ scope เนี่ยเอามาจากส่วนใหญ่มาจากบริษัทย่อยในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ master file ที่อยู่ที่แม่นะครับก็แม่อาจควรจะต้องแปลมาจากภาษาอะไรก็แล้วแต่ของภาษาแม่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้กับ ที่ปรึกษานะครับ มาศึกษาแล้วก็เอา content ต่างๆนะมากรอกตรงนี้นะครับ วัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ เพื่อนะครับเพื่อเอาข้อมูลของใน Master File เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ อยู่ในข้อสองอ่าข้อสามนะครับขอโทษทีนะข้อสามนะครับอ่าแล้วก็ข้อ สี่ ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับดูข้อ สอง ก่อนสองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเรื่องกับเกี่ยวกับ regulation นะครับที่ออกโดยนะครับ โอ อี ซี ดี นะครับ โอ อี ซี ดี guideline ว่าอย่างไรนะครับ Arm Length Principle นั่นคืออะไรนะครับ แล้วก็ Transfer Pricing Methodology นะครับ เป็นมีอะไรบ้างนะครับมี ห้า วิธีมีอะไรบ้างนะสองกลุ่มละ ห้า วิธีมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับคือข้อ สอง จะเป็น part ที่พูดเกี่ยวกับทฤษฎี ส่วนข้อที่ สาม เป็น framework นะครับ framework อันนี้แหละจะเข้ามาสู่เรื่องโครงสร้างของ สินค้า functional ของบริษัทย่อยใน เอ็ม เอ็น อี ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีการ หลักการในการทำ Arm's Length Principle นะครับในประเทศไทยมีไหมแล้วก็ตรงนี้คือรายการระหว่างกันนะครับ มีอะไรบ้างระหว่างบริษัท headquarter กับบริษัทในไทย บริษัทในไทยกับ related ต่างประเทศ หรือบริษัทในไทยกับ related ในประเทศไทยนะครับ เพื่อจะตรงนี้เอา document ต่างๆเอารายการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น agreement ไม่ว่าจะเป็น contract ต่างๆเนี่ยมาจัดทำก็เรียก policy แล้วก็ กำหนดนะครับ transfer pricing policy นะครับขึ้นมานะครับว่า transfer pricing policy เนี่ยควรจะมีอะไรนะครับ อันนี้หลักการนะฮะนั่นคือก็จะ กำหนดปมอยู่ในข้อสามนะครับพอได้สรุป policy ต่างๆเนี่ยนะครับก็มาสรุปอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของ inter company transaction ขึ้นมานะครับว่า ปาร์ตี้ต่างๆ ที่บริษัทแม่นะ headquarter มีมีที่ไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีมา related นะครับ related transaction กับประเทศไทยนะครับ อยู่ในข้อ สี่จุดสอง มีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ไอ้ตรงเนี้ยจะต้องถูกเปิดเผยใน disclosure form แต่ละปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาท่านสรรพากรหรือ ที อาร์ ดี ประเทศไทยเนี่ยตรวจสอบง่ายมากนะครับ คือเอา ที บี นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันคือ Trial Balance นะครับ จี แอล มานั่งดูชื่อชื่อเหมือนเหมือนกันแต่วงเล็บเวียดนาม วงเล็บ Cambodia วงเล็บลาว วงเล็บมาเลเซีย วงเล็บสิงคโปร์นะครับ อันเนี้ยแค่นี้ก็รู้แล้วว่า รายการที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกันนะครับ หรือ related company หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าบริษัทย่อยของบริษัทแม่ที่มีรายการกับบริษัทในประเทศไทยนะครับ อันนี้ ข้อ สี่ เนี่ยจะเน้นหนักไปที่รายการทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมทั้ง analysis นะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ต่างๆ ที่บริษัทย่อยในประเทศไทยนะครับ มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตนะครับ เป็นผู้รับจ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้resale ต่างๆเนี่ย อันนี้ต้องมา identify เรื่องของ functional analysis นะครับ อยู่ในข้อ สี่จุดสาม ส่วนข้อ สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสี่ นะครับ เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการ risk assume คือแสดงรายละเอียดนะครับ risk ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกเคลมไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของ อาร์ แอนด์ ดี ไม่ว่าจะเป็นการทำการตลาด ไม่ว่าจะเป็นในการขนส่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการผลิตที่มีของเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีจ้างจ้างที่ปรึกษานู่นนี่นั่นมานะครับ เพื่อ เพื่อป้องกันหรือว่าทำให้เกิดรายการต่างๆนะครับให้ทำให้เกิดหน้าที่เนี่ยมันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับ อันนี้นะครับคล้ายๆกับ Master File ของบริษัทแม่นะครับ อันนี้คือต้องดีไซน์หรือต้องเอาเอา Master File เอา Data ของ Master File นะครับของ Headquarter เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ให้มากที่สุดนะครับ รวมกระทั่งนะครับในตัวบริษัทในประเทศไทยเนี่ยมีตรงนี้อยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับที่ปรึกษาที่ analysis นะครับวิเคราะห์และสำรวจหรือประเมินความเสี่ยงของ tax นะครับ tax risk นะครับ identify ให้ให้ชัดเจน แล้วก็มาเขียนตรงนี้ให้ให้ สอดคล้องกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น และเป็นสาเหตุทำไมที่มีการชาร์จด้วยราคาเท่านี้นะครับทำไมต่ำกว่าราคาตลาดเพราะอะไรนะครับ ตรงเนี้ยเกิดจาก risk assume นะครับนี่ต้องโยงไปถึงแม่ด้วยบางทีแม่เนี่ยอาจจะมีการ charge royalty charge patent charge ที เอ นะครับ charge management fee อะไรต่างๆเนี่ยสาเหตุทำไมถึงชาร์จนะครับ ก็ต้องเอาข้อมูลจาก master file ของแม่เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับเเป็นเหตุที่ทำให้ต้นทุนของบริษัทลูกในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่การเอาข้อมูลในรายละเอียดนะครับ ในใน master file ของแม่มาวิเคราะห์นะครับ ส่วนข้อห้าเนี่ยเป็นเรื่องของ tangible อ่านะครับ goods นะครับ transaction นะครับ อันนี้ก็วิเคราะห์ไปว่า tangible เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ finished good มีอะไรนะครับ อีก food ก็คือ out อ่า outcome ของ finished good ของบริษัท เอ็ม อี ในประเทศไทยมีอะไรบ้างนะครับกำหนดราคาเนี่ย setting เนี่ยเป็น unit หรือจะเป็นโมดูลหรือจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นแพ็คนะครับอะไรแล้วแต่นะครับนี่คือก็ต้อง identify ชัดเจนนะครับ แจกแจงนะครับสาเหตุในการเลือกแต่ละวิธีในการกำหนดราคานะครับ แล้วมีการทดสอบนะครับ procedure นะครับ มีการ test procedure ต่างๆนะครับ ที่บริษัท ในกระบวนการผลิตมีอะไรบ้างนะครับ นี่หลักการเป็นประมาณนี้ ส่วนข้อหกเนี่ยเป็นเรื่องของ royalty นะครับ ก็ไม่พูดถึงนะครับในคลาสนี้นะครับ ก็อาจจะ ข้อหกอาจจะข้ามไปนะครับ อันนี้หลักการคร่าวๆที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาดูกลุ่มภาษาไทยบ้างที่ทำไปนะครับ สรุปนะครับ Local File ภาษาไทยนะครับเวอร์ชันภาษาไทยก็อันนี้หน้าปกนะครับทางขวามือเป็นเรื่องของสารบัญนะครับ ในบริษัทที่ผมทำให้ลูกค้าของผมเนี่ยมีประมาณ สอง หน้านะครับในสารบัญนะครับ ก็อันนี้เป็นขนาดบริษัทขนาดกลางนะครับ บางครั้งเนี่ยครับลูกค้าเนี่ยครับต้องการทำนะครับเป็นภาษาไทยเพื่อแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาของเขาเองไม่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะฮะก็แปลตรงเป็นภาษาเขาเลย ไม่ต้องแปลผ่านภาษาอังกฤษไปเป็นภาษาของเขาอีกทีหนึ่งบางทีกลุ่มประเทศแบบนี้เขาก็จะไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยจะทำเป็นภาษาไทย ให้ผมมาทำเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาของเขานะครับ ตัวอย่างนะครับมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ถ้า บริษัทไหนนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรปรึกษาได้นะครับนะครับ ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้นะที่ให้ไว้นะครับ แล้วก็บริษัทก็คือรับจัดทำนะครับ เอกสาร Transfer Pricing นะครับ แล้วก็มีที่ปรึกษากฎหมาย Transfer Pricing นะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังว่ามันมีผลลัพธ์นะครับ ความเสี่ยงทางภาษีเนี่ยจากการทำงานจัดทำเอกสาร Transfer Pricing มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ บริษัทต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็ กังวลเรื่องความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม แล้วก็ หกสี่ และอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน President นะครับ เอ็ม ดี หรือ ซี อี โอ ต่างๆ ของบริษัทย่อยนะครับ ก็กังวลว่าความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็รอเวลาคือ ที อาร์ ดี เนี่ยจะมาตรวจสอบ ไม่รู้ไม่สามารถประเมินเท่าไหร่เท่าไหร่ได้นะครับ จากความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เพราะว่าผมเองเนี่ยเวลาจะทำ transfer pricing ตรงนี้นะครับ เอกสารนะผมก็จะเจอรายการ ที่ผิดพลาดนะครับ ตามรายการที่เกิดขึ้นรายการนี้แล้วโยนรายการระหว่างกันนะเข้าข่ายฉ้อฉลทางภาษีนะครับ แล้วก็มีมาตรา เจ็ดสิบ มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ จากการโอนกำไรไปล่วงหน้านะครับ ก็คลิปหน้าครับก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ เรื่องการตรวจสอบนะครับ ความเสี่ยงหรือความผิดพลาดทางภาษีนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ